หัวข้อที่สี่นะคะ คือจุดรวมมวล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Centroid ให้ A คือ x หนึ่ง y หนึ่ง B คือ x สอง y สอง และ C คือ x สาม y สาม เป็นจุดยอดของมุมของรูปสามเหลี่ยม ABC และ P เป็นจุดรวมมวล พิกัดจุดของ P คือ x หนึ่ง บวก x สอง บวก x สาม แล้วหารด้วยสาม กับ y หนึ่ง บวก y สอง บวก y สาม แล้วก็หารด้วยสาม เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วิธีการใช้งานจะใช้ยังไง ก็คือนะคะ ตัวอย่างที่สิบสี่ เขาบอกว่าจงหาจุดรวมมวลของรูปสามเหลี่ยม ABC นะคะ โดยที่จุด A คือ หนึ่ง สอง จุด B คือ สอง ห้า และจุด C คือ หก สาม นะคะ ขั้นแรกนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่า เขียนสูตรก่อนนะคะ จากนะคะ พิกัดจุด P คือ มีค่าเท่ากับ x หนึ่ง บวก x สอง บวก x สาม ส่วนด้วย สาม นะคะ แล้วก็ x ขอโทษค่ะ ต่อ แล้วก็ y หนึ่ง บวก y สอง บวก y สาม นะคะ ส่วน สาม นะคะ ทีนี้นักเรียนก็แทนค่านะคะ p ของเรามีค่าเท่ากับ p ของเราคือจุดรวมมวลนะคะ ลืมเขียน มีค่าเท่ากับ p อันนี้นะคะ เราก็แทนเข้าไปนะคะ อันนี้คุณจะมองให้มันเป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สามนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็แทนค่า x ของเราของจุดที่หนึ่งคือ หนึ่งนะคะ ต่อไปค่า x ของจุดที่สองที่เป็นจุด B คือ สองนะคะ บวกกับค่า x นะคะ ของจุดที่สามก็คือ หก นั่นเอง ส่วนด้วย สาม นะคะ แล้วก็ค่า y นะคะ ของจุดที่หนึ่งคือ สอง ค่า y ของจุดที่สองคือ ห้า และค่า y ของจุดที่สามก็คือ สาม เดี๋ยวเราก็เขียนนะคะ ก็กลายเป็น สอง บวก ห้า บวก สาม นะคะ หารด้วย สาม ฉะนั้นนะคะ ก็จะกลายเป็น หก บวก สอง เป็น แปด บวกอีกหนึ่งเป็น เก้า ส่วน สาม แล้วก็ ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด เจ็ด บวก สาม เป็น สิบ ส่วน สาม นะคะ ดังนั้นนะคะ ครูก็สรุปนะคะว่า จุดรวมมวลของสามเหลี่ยม A B C คือจุด P ที่มีค่าเป็น เก้าส่วนสาม ก็คือ สาม นะคะ กับ สิบส่วนสาม นั่นเองนะคะ ตอบ